สวัสดีครับสมาชิกเรียนลายมือทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียนทางเน็ตทางไลน์เรียนโดยพบกันยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนการสอนของรุ่นที่ 1/2559 หรือรุ่นที่ 7 นะครับ
เนินจันทร์นี่หมายเลข2นะเอาดาวเลข2เข้ามาเกี่ยวข้อง ความฝันจินตนาการ เนินอังคาร ความหมายของดาวเลข3ต่อสู้แข่งขัน เนินพุธหมายเลข4นะ วิชาการความรู้คชสี เนินจันทร์ก็คือของพระจันทร์ผู้หญิงพยาบาลเนินอังคารการต่อสู้แข่งขันแบบถึกๆเถื่อนๆหน่อยพลัง อันที่4ก็คือเนี่ยเรื่องของความรักเรื่องของครูบาอาจารย์เรื่องของความรักเรื่องของวิชาการ ความรู้ คชสีพลังบวกระหว่าง ช้างกับสิงโต ทีนี้ก็มาเนินอาทิตย์ก็คือความเด่นดังความสำคัญอาทิตย์เนี่ยใช้สัญลักษณ์ หมายเลข1นะเขียนเลข1ไทยซะนะ เป็นจักรวาลเป็นเบอร์1เป็นที่1เป็นที่สุดอ่ะ คนนี้เนินอาทิตย์ดีๆก็จะได้พลังจากดาวอาทิตย์ แสงสว่างความร้อนความเจิดจ้าความเฉิดฉายความสำคัญ หมายเลข1เอามาใช้ สัญลักษณ์ก็คือสิงโต หมายเลข7ไม่ใช่หมายเลข7หมายเลขเสานี่คือหมายเลข7เสานี่คือเสือ สัญลักษณ์ของเสาคือเสือ เสือเป็นไง ดุ อดทน เก็บตัว ล่าเมื่อต้องการจะล่า นะเขาเรียกว่า เนินเสาในทางโหราศาสตร์คือทุกข์นะ เขาเรียกว่าเนินทุกข์ โหราศาสตร์คือทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะอยากได้อยากมีอยากเป็นทุกข์เพราะอยากสำเร็จทุกข์เพราะอยากร่ำอยากรวย ทุกข์มัน เขาเรียกว่ามันหลายๆอย่างมันเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตอ่ะ เป็นจุดศูนย์รวมของเกี่ยวกับทรัพย์ ความสำเร็จความสำคัญความที่จะ เขาเรียกว่าลาภยศสรรเสริญอ่ะ ลาภยศสรรเสริญ ในทางพระเขาเรียกว่าอะไรนะ พวก อยากได้อยากมีอยากเป็นอ่ะ มันก็จะมีลาภยศสรรเสริญสุข ถ้ามันไม่ได้ก็เป็น เสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาทุกข์ เนี่ยหมายเลข7คือเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์ ทีนี้พลังของเลข7เดี๋ยวผมส่งให้นะเดี๋ยวพูดไปมันจะยาว ก็คือเรื่องของอันนี้หนึ่งเลข7มาจากเลขอะไร เลข7มาจากเลข1กับเลข6จริงๆเขาจะมีเลขกำลังอยู่ผมก็จำไม่ค่อยได้เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะไปทำให้สับสนเปล่าๆเดี๋ยวผมส่งให้ อ่ะทีนี้มาหมายเลขมาเนินพฤหัสเนินพฤหัสเขาเรียกว่าดาวครู หมายเลข5หมายเลข5เลข5ไทยเขียนไง นี่นะ <laughs> หมายเลข5เลข5คือดาวครู ครูบาอาจารย์ แต่ในทางโหราศาสตร์เนี่ย5นี้คือ เป็นเลขที่ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมทั้งหมดนะ การควบคุมทั้งหมดเดี๋ยวผมเอาเรื่องของ สัญลักษณ์เข้ามาเกี่ยวนิดนึงสัญลักษณ์ของหมายเลข5ก็คือครูบาอาจารย์นั่นแหละฤาษีครูบาอาจารย์พวกเรียนรู้พวกวิชาการ เนี่ยหมายเลข5 <coughs> ภูมิรู้ความรู้แต่ทีนี้ว่าในทางเนิน ที่ผมเขียนไว้คือเรื่องของอารมณ์ พวกนี้จะเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของการควบคุมอารมณ์ อารมณ์นี้ก็คือ อย่าลืมนะครับว่าอารมณ์มันมาจากมีอยู่3อารมณ์ อารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์ปกติ ถ้าคนเนิน พฤหัสดีๆแสดงว่าเป็นคนควบคุมอารมณ์ได้ อารมณ์ออกไปทางบวกทางดี นะแต่ถ้าคนเนินพฤหัสฝ่อๆเนินพฤหัสไม่ได้มาตรฐานเนี่ย มักจะเสียหายเพราะอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ นี่มันก็จะมีเรื่องเส้นเข้ามาเกี่ยว บางคนเนี่ย เขาบอกว่า นี่นะเรื่องของเนินพฤหัสเนี่ยเรียกว่าเนินอารมณ์ อย่างเนี้ยคนเนี้ยเส้นใจมาไม่ถึงเนินเนี้ย แต่ว่าควบคุมอารมณ์ไม่ก็ได้แต่บังเอิญว่าโชคดีว่าเนินพฤหัสเขาไม่ได้เสีย แต่เส้นใจสั้นๆแล้วเนินพฤหัสเสีย คำว่าเสียเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆจะเห็น คือเนินอาจจะได้ไม่ได้มาตรฐานที่เราพูดแรกก็คือไม่ได้20เซน โทษทีไม่ได้20มิล2เซน เนินพฤหัสเว้าเข้ามามีจุดดำสีไม่สดใส อะไรพวกนี้จะทำให้เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ หรืออารมณ์ไม่ถึงอ่ะพูดง่ายๆว่า มันเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์เรื่องความรู้ใช่ไหมถ้าเนินไม่ได้มาตรฐานปุ๊บให้ไปเรียนมันก็เรียนไม่ได้ ก็เรียกบังคับอารมณ์ ไม่ได้ ไม่ชอบก็คือไม่ทำอะไรประมาณนั้นแต่ยิ่งเส้นใจมาไม่ถึงเลยนะวันนี้ก็ใจไม่ถึงอีกใจมันโลเลใจไม่มั่นคงอารมณ์มันไม่มั่นคง มันก็ยิ่งทำให้เสียอีก อันนี้คือเนินพฤหัสเนินอารมณ์ ดาวหมายเลข5ต่อมาเนินอังคารต่ำ เนินอังคารต่ำก็อยู่ประมาณนี้ อย่างเงี้ยเนินอังคารต่ำเขาค่อนข้างจะเบ่งนะ เนินตัวนี้เขาเรียกว่าเนินดุดัน ดุดัน ถ้าใครมีตัวนี้เบ่งๆขึ้นมาเยอะๆเนี่ย อารมณ์จะร้อนไฟจะเยอะ พลังจะเยอะ พลังนี้มันมาจากหลายอย่างนะเขาเรียกพลังขับเรื่องทางเพศก็ด้วย เรื่อง โกรธเกลียดโมโหก็ด้วยคืออารมณ์นี้มันอย่างที่ผมบอกไงอันนี้มันก็เกี่ยวเรื่องอารมณ์นะพฤหัสกับอังคารต่ำเนี่ยก็จะเอาไปแนวอารมณ์เหมือนกัน แต่อารมณ์ตัวนี้มันจะออกไปแนวเถื่อนๆหน่อยอารมณ์ในเชิงของ ที่เป็น เรื่องเพศเรื่องการต่อสู้กันแข่งขันเรื่องของอะไรพวกนี้ ความโมโหความ ดุดันความนะครับชื่อเนินดุดัน ต่อมาก็จะมาอยู่ที่เนินตรงตำแหน่งนี้เนินครอบครัวเนินสูงเนินครอบครัว
ต่ำเท่ากับเลขอะไร
อังคารต่ำเท่ากับเลข8ราหู เลข8คือในกลุ่มของอังคารทั้งหมดเนี่ยนะ เมื่อกี้เราพูดถึงว่าตรงอังคารนี่คือเลข3ใช่ไหม ตรงนี้คือเลข9นะตรงตำแหน่งเนี้ย9 3 9 8เอามาใช้ได้นะพวกตัวเลขพลังตัวเลขเอามาใช้ได้ อ่ะทีนี้มาตรงตำแหน่งหมายเลขตรงตำแหน่งเนินสุข เนินสุขนี้จะอยู่เยอะเลยนะพื้นที่จะเยอะเลยเนินสุขเนินสุขพูดอีกอย่างหนึ่งคือเนินครอบครัวนะ เพราะฉะนั้น ถ้ามาเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ย มันจะเกี่ยวกับเรื่องของหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ครอบครัวมีอะไรบริวารญาติพี่น้อง ครอบครัวคนที่ใกล้ตัวที่สุดคือสามีภรรยา ถัดมาก็คือบุตรบริวาร บิดามารดา เชื่อมโยงออกไปนั่นแหละตามภาษากฎหมายนั่นแหละลำดับญาติ ที่หนึ่ง ก็เรียกว่าผู้สืบสันดานที่หนึ่งที่สองที่สาม <laughs> ใกล้ไป บริวารในที่นี้จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ญาติพี่น้องในเชิงของการร่วมงานด้วยเพื่อน เจ้านายผู้บังคับบัญชา คนเนินสุขสวยๆเนี่ยจะได้เปรียบ ในเรื่องของครอบครัวดีบริวารดี เพราะเป็นคนอารมณ์ดี พอไล่ไปไล่มาปุ๊บในโซนนี้กลายเป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งหมดเลย ตั้งกำเนิดพฤหัสออกมา อันนี้อารมณ์ทั้งหมดอารมณ์ควบคุมเป็นใหญ่อารมณ์เหตุอารมณ์ผลอารมณ์ครูบาอาจารย์อารมณ์ที่เป็นเชิงวิชาการตอนนี้อารมณ์ต่อสู้แข่งขันอารมณ์ดุดันอารมณ์เพศอารมณ์ครอบครัว อารมณ์ที่จะชนะที่จะสำเร็จอันนี้คืออารมณ์สุขสบาย พักผ่อนท่องเที่ยวเดินทาง ตรงตำแหน่งนี้นะ ตรงตำแหน่งนี้หมายเลขอะไรหมายเลขศุกร์นี่เนินหมายเลข เกี่ยวกับเรื่องของศุกร์นี่คือ เลขอะไร6เนาะเลข6โอเค หมายเลข6นี้มาตอนนี้ผมเอาตัวเลขมาให้หน่อยแล้วกันนะหมายเลข6เขียนอย่างนี้นะเลข6เลข6มาจาก1บวก5มันแล้วแต่นะคือบางทีเราไปกำหนดที่ผมบวกไม่ได้คือบางทีเขาไปกำหนดมาอย่างนั้นทางโหราศาสตร์เขากำหนดมาอย่างเงี้ย ก็คือ หมายเลข6ของเนินศุกร์เนี่ยมันมาจากหมายเลข1กับหมายเลข5หมายเลข1คือเนินอาทิตย์ดาวอาทิตย์ความเด่นดังความสำคัญหมายเลข5คือเนินของ พฤหัสคือครูบาอาจารย์ ทีนี้ หมายเลข6เนี่ยเราจะเอามาใช้ยังไง เขาบอกว่า คนเราถ้ามีความสุข บางคนความสุขตัวเนี้ยอยากเป็นคนเด่นดังอยากเป็นคนสำคัญถึงจะมีความสุข แต่ว่าคนนี้ขยันเพื่อที่จะ มีความสุขไปในทางที่ถูกที่ต้องละมีความสุขไปในทางที่อยากเป็นดาราอยากเป็นคนสำคัญอยากเป็นคนเด่นดังก็ได้รับอิทธิพลจากหมายเลขหนึ่ง บางคนไปสุขอีกอย่างอื่น ไปสุขจากตำแหน่งหน้าที่การงานไปสุขจากการที่จะได้เป็นผู้นำ ก็ได้รับอิทธิพลจากดาวห้า อย่างเงี้ย ทีนี้บางคน เอาอิทธิพลของหมายเลข6อย่างเดียว ก็คือนั่นแหละอยู่ในเขาเรียกว่า เกี่ยวกับเรื่องความสุขการหารการกินความสุข ในเรื่องของความสะดวกสบายความสุขในเรื่องการท่องเที่ยวพักผ่อนเดินทางงั้นคนที่มีเนินสุขอิ่มสบายๆเนี่ย ก็โดยธรรมชาติก็จะเป็นคนที่แบบนี้แหละเรียกว่าความต้องการตามธรรมชาติเรื่องอาหารการกินเรื่องความสะดวกสบายเรื่องเพศเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็จะเยอะ แต่ทีนี้ถ้ามันเยอะแล้วถ้าไม่ได้เอาดาวอาทิตย์เข้ามาเกี่ยว ก็จะเสีย ก็จะอ้วนไปก็จะอะไรไป ก็จะ สบายสบายไปก็เลยเฉยไปเลยเพราะฉะนั้นต้องเอาพลังของดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเข้ามา พอมีความสุขแล้วก็มีพลังขับทำออกไปเพื่อจะสำเร็จได้นะงั้นยังไงก็แต่ถ้าคนเนินสุขสวยๆเนี่ยโอกาสที่จะทำอะไรได้สำเร็จเยอะๆดี เพราะว่ามีก็เรียกว่ามีบริวารดีมีพลังขับในเรื่องของความ ต้องการที่จะ เป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นเยอะบางคนเนินสุขก่อนนี่ก็มันก็ มองโลกไม่สดใส ไม่รู้จะทำไปทำไมไม่รู้จะยังไง อย่างนั้นนะโอเคอันนี้คือเรื่องของเนินภาพกว้างๆทีนี้เรามาเจาะลึกลงไปในเรื่องของเนินนิดนึง อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเจาะลึกเบรกแป๊บหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้จะยาวไป